เห็นบอกว่ามีบางที่เนี่ยนะนักท่องเที่ยวเนี่ยคือลงจากรถไม่ได้โอ้โหต้องช่วยพยุงกันแบบอุตลุดจ้าละหวั่นเลยนะค่อนข้างทุลักทุเลเพราะว่ามันก็เปียกๆชื้นๆแล้วมันก็ลื่นๆนะคะแล้วจะลงจากรถสูงๆใหญ่ๆเนี่ยลงก็ค่อนข้างลำบากแต่ว่าโดยรวมแล้วบรรยากาศก็สนุกสนานนะคะไปเริ่มกันที่เชียงใหม่กันก่อนนะคะที่ประตูท่าแพที่นี่ก็คือเขาก็จัดกันที่รอบคูเมืองไปจนถึงหน้าลานประตูท่าแพก็ยังแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศนะคะก็มาเล่นน้ำสงกรานต์รถกระบะก็เข้ามาวิ่งรอบคูเมืองนะคะลูกหลานเล็กครอบครัวนักท่องเที่ยวนั่งรถสาดน้ำกันแล้วก็เข้าทำให้รถที่เข้ามาตามเส้นทางรอบคูเมืองเชียงใหม่เนี่ยติดหลายกิโลเมตรอยู่เหมือนกันนะคะเห็นว่าแค่วนรอบคูเมือง รอบนึงเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ เพราะว่ารถเยอะแล้วก็เคลื่อนที่กันช้าๆนะคะส่วนช่วงค่ำค่ะตรงถนนท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็มีเวทีคอนเสิร์ตมีดีเจมาเปิดเพลงนักท่องเที่ยวก็เต้นกันสนุกอ่ะมันค่ะมันนี่มีใส่คอสเพลย์มีแต่งตัวอะไรต่างๆมีปาร์ตี้โฟมด้วยนักท่องเที่ยวที่เขาอยู่หน้าเวทีอ่ะสนุกสนานโดนโฟมกันไปดีเจก็เปิดเพลงสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะส่วนพะเยาค่ะนักท่องเที่ยวกว่าหมื่นคนมาที่ถนนชายกว้านเพื่อสาดน้ำสงกรานต์ยังคงปักหลักฉลองสงกรานต์กันที่กว้านพะเยาณลานเวทีลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกว้านพะเยาบนเวทีก็มีคอนเสิร์ตจากศิลปินหลากหลายเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็สนุกมีฝอยละอองน้ำมีพลุกลางกว้านพะเยาด้วยอลังการสุดๆส่วนขอนแก่นค่ะก็ยังมีนะไฮไลท์ก็คือเล่นเวฟนะคะนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างประเทศ วันที่ผ่านมานี่คือเป็นแสนคนคลื่นเวฟนี่คือแบบชัดเลยนะคะหลังจากวันก่อนเบาบางลงไปนิดนึงนี่กลับมาเยอะอีกแล้วนะคะ เป็นคลื่นมนุษย์หรือว่าเล่นเวฟตรงถนนข้าวเหนียวระยะทางไปกลับรวมสามรอบเนี่ยนะคะก็ประมาณสักกิโลเมตรครึ่งได้พร้อมเพรียงกันค่ะส่วนที่อำนาจเจริญเป็นวันสุดท้ายที่ถนนผ้าขาวม้าตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยอากาศร้อนนะแต่ไม่เป็นอุปสรรคเลยคนในพื้นที่นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวลาวก็เข้ามาเล่นน้ำกันนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านด่านคัดกรองก่อนนะมีสี่จุดโดยรอบพื้นที่ถนนผ้าขาวม้าให้เดินแบบ one way เดินไปเรื่อยๆแล้วไปออกที่อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีการเดินวนนะคะที่นี่ก็ติดกล้อง ซี ซี ที วี เอาบันทึกภาพเอาไว้ตลอดแต่เหตุการณ์ก็เรียบร้อยดีนะคะ
ครับ
ส่วนอยุธยาค่ะถนนโรจนะขาเข้าเมืองตั้งแต่เจดีย์วัดสามปลื้มหรือเจดีย์นักเลงก็มีรถบรรทุกถังน้ำมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับประชาชนวัยรุ่นเด็กๆนักท่องเที่ยวเป็นหมื่นคนหลั่งไหลกันเข้ามาที่ตัวเมืองอยุธยาสาดน้ำกันตลอดสองกิโลเมตรนะคะเล่นกันอย่างสนุกสนานค่ะมาไม่ขาดสายช่วงเย็นก็เปิดเพลงค่ะเต้นกันไปตามจังหวะเสียงเพลงสาดน้ำปะแป้งกันคึกคักค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีมูลนิธิต่างๆมาคอยคุมเชิงอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่อที่จะคอยดูแล ส่วนบรรยากาศที่พัทยาที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีเล่นน้ำกันแล้วก็มีจอดขายของกันมันกีดขวางการจราจรทำให้รถติด
ครับ คือเขาบอกว่ารถ รถบรรทุกน้ำคันใหญ่เนี่ย คือคนจีนเขาเช่ามาเล่นน้ำ
ใช่
เนี่ยคันเนี้ย
คันนี้ค่ะ
คันใหญ่ ส่วนใหญ่คนจีนเขามาเล่นสงกรานต์เนี่ยนะ มีจะมีเขาเรียกว่าบางคนที่มีเงินเนี่ยเขาจะไปเช่ารถแบบนี้มาเล่น
ค่ะ
แล้ว พอเล่นปุ๊บมันก็มีปัญหาก็คือหนึ่ง มัน มันน้ำมันแรงดันมันสูงมากนะมันเป็นรถเอาไว้แบบฉีดล้างรถทำความสะอาดอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะฮะ
ที่เราจะเห็นเวลาเขาฉีดล้างพื้นถนนนะนะ
เออ แล้วก็การไปจอด คือขับไปตรงถนนเส้นต่างๆเนี่ยมันกีดขวางการจราจร ไปจอดกีดขวางการจราจร
อืม
ตำรวจจับนะฮะ
ค่ะ
เออ
ก็ขับผ่านหน้าโรงพักพัทยาด้วยค่ะ
ครับ
ก็เห็นว่ามีสาวจีนเนี่ยนั่งฉีดน้ำอยู่บนหลังรถนะนะเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญมาที่โรงพักมาตรวจสอบแต่ปรากฏว่าลงไม่ได้
ครับ
จะให้ลงอ่ะมันต้องลงมาแต่มันลงไม่ได้นี่ต้องคุยกับคนขับแทนนะคะแล้วข้างบนน่ะสาวจีนสามคนนะพยายามจะหาทางลงลงยากค่ะก็ช่วยพยุงกันอยู่พักใหญ่นะบางคนก็ plus size นะคะใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีคือต้องค่อยๆให้ลงมาเพราะเดี๋ยวลื่นตกกระแทกลงมาเดี๋ยวเป็นบาดเจ็บเป็นอันตรายอีกอ่ะนี่กว่าจะลงมาได้นะคะสุดท้ายเนี่ยก็สามารถลงมาได้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ฝากเตือนนะผู้ประกอบการรถน้ำรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเล่นน้ำเดี๋ยวมันจะมีวันไหลอะค่ะที่พัทยาชลบุรีเนี่ยนะ
อืม ครับ เนี่ย ๆ ๆ จังหวะ
เออ
จะลงยังไงดี
ค่ะ
หันหลังลงหรือจะยังไง
ตอนขึ้นขึ้นยังไงอะ
ตอนขึ้นมันก็ปีนขึ้นเอาหน้าขึ้นไง
เอาก็ลงท่าเดิมแต่ถอยหลังได้ไหมล่ะ
ไอ้ตอนลงเนี่ยดิ แหมนะ
โอ้โหโอ้โหนี่นี่รองเท้าก็แบบกลัวจะลื่นนะบันไดมันก็เป็นบันไดแบบเป็นขั้นเล็กๆเท่านั้นเองโอ้โห
เออ ครับ สิบห้า นาทีอะ กว่าจะลงมาได้
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนลงมาก่อนแล้วเพื่อนถ่ายคลิปถ่ายคลิปไว้นี่นี่เพื่อนฉัน
นี่ๆ ๆ ๆ ครับ เออ
มีตำรวจไทยมาช่วยพาลงจากรถน้ำและหลังจากนั้นก็เข้าไปคุยข้างในพร้อมกับคนขับรถนะคะคือเพราะฉะนั้นต้องเตือนต้องเตือนก่อนเลยล่วงหน้าเพราะเดี๋ยวมีวันไหลแล้วคนไม่รู้จะทำอีกนะคะมันมันไม่งั้นจะต้องมานั่งคุยกับตำรวจแบบนี้อีกเดี๋ยวก็จะหมดสนุกกันไปอีกนะคะ
ครับ ครับ คือถ้าเตือนผมว่าเตือนผู้ประกอบการรถน้ำอะ
อ่า
ว่าไม่รับ ถ้าเช่ารถเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องไม่รับงาน
เพราะว่าเจ้าของรถต้องเป็นคนขับรถไปใช่ไหมอืม
อืม เพราะคนจีนเขานึกว่า อ้าว ก็เห็นปีที่แล้วก็มีกันเยอะ ปีนี้มา อ่า ก็มีเงินน่ะ คนมีเงินอยากจะเช่าอะ
ค่ะ ก็มันคือเทศกาลน้ำอะไรมีน้ำก็ขนใส่น้ำมาได้ก็มา
อา ใช่
อ่า
ก็ถ้าเกิดไม่เช่ารถน้ำ เดี๋ยวก็หาน้ำยากอีกก็เลยไปเป็นคันใหญ่แบบเนี้ย
อ่า <laughs>
เออ เขาก็นึกว่าทำได้ไง
เออ ค่ะ
แต่จริง ๆ มันไม่ได้
แล้วก็ไอ้เรื่องปีนขึ้นไปบนข้างหลังอีกก็อันตรายด้วยมันไม่ใช่ที่สำหรับขึ้นไปนั่งเล่นน้ำอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวหล่นลงมาช่วงรถว่งรถวิ่งอีกนะคะ